โอเคนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAMAX MZING นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้อัปเดตคลิปนานแล้ว จะมาอัปเดตเวฟร้อยยี่สิบห้าผมเองที่ว่าเครื่อง msx แปลงยังไงอย่างเงี้ยตอนนี้ผมขึ้นเป็นเครื่องสี่วาล์วไปแล้ว แล้วก็คือเปลี่ยนไปหลายอย่างอยู่อะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูหลักๆนะเฉพาะเครื่องคือว่าทำใหม่หมดเลย โอเคมาตรงที่เครื่องก่อนเลยนะ นี่ครับ เครื่องผมจะเป็นเนี่ยครับสี่วาล์วนะครับเพื่อนๆเป็นลูกหกสิบหกมิลนะครับหกสิบหกชักเดิม ก็มีเป็นกล่อง เอ พี ไอ นะครับผม แล้วก็เป็นท่อเลสนะครับ ท่อเลสแป๊บเยกนะ แล้วก็เป็นคอไทเทยิงทราย ยิงทรายด้านนะครับนี่โช้คก็มีเป็นโช้คแกตตี้ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ส่วนถังนะครับ ถังก็เป็นของบังลมนะครับ คือใครอยากจะแปลงที่ว่าแปลงเอาเครื่อง msx มาใส่อะก็ออกมาใส่ได้เลย ถังบังลมก็ตรงตรงหมดทุกอย่าง แต่ว่ามันจะใส่ตัวครอบปั๊มติ๊กไม่ได้ ใส่แค่ตัวตัวล็อกไว้ได้อยู่อย่างเดียว สายก็แค่แบบทำเพิ่มให้มันยาวขึ้นแค่นั้นเอง ประมาณนั้นแหละครับ แบตก็แบตทั่วไปก็มีประมาณนี้ครับเนี่ย สายฟงสายไฟก็ประมาณนี้ ก็มีอะไรอีกชุดบนก็ทำเป็นเดิม ระบบเบรกเดิมหมดแล้วเนี่ยปั๊มล่างก็เป็นปั๊มร้อยร้อยสิบแท้นะครับ จานก็เป็นจานเหมือนเดิม ล้อก็ยังเป็น ตอนนี้ใส่เป็นเอสตองนะครับ สีแดงหนึ่งจุดสองหน้าหลังเลย แล้วก็มีเป็น arm arm ก็เป็น arm ของ ดี เค ที นะครับ เป็นยืดเท่าเดิมเลย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีถ้าใครอยากแบบอยากฟังเสียงคลิปอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับ อ่า ตอนนี้ผมมารีวิวให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างประมาณนี้ นี่นะครับ ลิ้นก็เป็นลิ้นเอ่อ ซี บี สองห้าศูนย์นะครับ แท้นะครับ แท้เบิกครับ นี่แล้วก็พวกฝาปิดวาล์วอะไรพวกเนี้ยใส่สายระบายไอทั่วไปครับ คือไม่ได้แกะชุดสีให้ดู เดี๋ยวจะมีรูปประกอบให้ดูด้วย ก็ประมาณนี้เลยครับ ใครสนใจอยากแบบอยากรู้อะไรเกี่ยวกับคันนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ ว่าอยากให้ทำอะไรถ่ายอะไรให้ดู ก็ที่แปลงก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ทำไปหลายคลิปแล้ว แต่ก็ยังมีคนถามอยู่ว่า ที่แปลงอะไรยังไงใส่เครื่องเอ็มต้องแปลงอะไรบ้างเงี้ย มันไม่ได้แปลงอะไรเลยนะครับ นอกจากสายไฟทำให้มันยาวขึ้นแค่นั้นเองประมาณนี้ครับ เผื่อใครอยากทำนะครับ ก็ ทำมันได้ครับ มันก็ใช้งบไม่เยอะหรอก ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นานๆทีจะลงคลิปหน่อย ก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอสั้นๆหน่อยนะครับ นิดนึง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวจะ ท้ายคลิปจะมีเสียงให้ฟัง สตาร์ทให้ฟังนะ ว่ามันเป็นประมาณไหน แล้วก็ขึ้นไดโน่ด้วย โอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม